เอาล่ะครับจังหวะนี้ปิดประตูตีหมาแล้วเข้ามาแล้วจังหวะนี้กูโดนขี้แน่ๆแล้วกูโดนขี้หรือเปล่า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  เดี๋ยวไปดูน่าจะอยู่ตรงนั้นเพราะว่าผมเห็นนีโอขาว วิ่งผ่านผมไปคันนึง นะครับผมเพราะว่าเขาชอบไปรวมกันอยู่ตรงนู้น
ทางเข้าเมืองครับทางเข้าเมือง
ใช่คันนี้ไหมนี่
พี่เหรอ
ส่งจีให้พี่เลย
ผมต้องพยายามไม่เกมนะถ้าผมมาแบบนี้ ถ้าเกมผมก็ต้องยอมรับสภาพไป
ค่ายทหารไม่เจอนะ
โอเคครับ ค่ายทหารไม่มีเหรอ ตรงนี้อะ
มีใครไปดูเมืองบนยังอ่ะ
แล้วพี่ไม่มีครับ
บินมีหรือเปล่า
อะเอ้ยเกือบชน เพราะว่าผมเห็นนีโอขาวมาจริงๆทางเนี้ย อะไรวะ เฮ้ย จะไปอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย คือผมเห็นนีโอมาจริงๆนะผมเห็นนีโอขี่ผ่านผมไปอ่ะ ใช่เว้ยผมเห็นนีโอขับผ่านผมไปสีขาวด้วยน่าจะเป็นรถเขาเพราะว่าเขามีนีโอสีขาว
ข้างบนมี EXR ลองไปชน
ยาไม่มีครับ
อันนี้ ขอดูดาว เหมือนจะไม่มีว่ะคนดู
เช็คไอ้นี่ยังอ่ะสนามบินไอ้น่ะฮะ
แต่ผมเห็นเขาขี่สวนผมขึ้นมาจริงๆนะ ก่อนที่ผมจะไปรับอ่ะ
EXR ตีกับ F เมืองบนนะครับ นาวิล่าเคลียร์
ผมว่ามันต้องมีอ่ะถ้าเราขี่หายังไงก็ต้องเจออ่ะ
ใครได้ไปดูท่าเรือไหมครับ
แถวโรงงานน้ำมันนะพี่แถวโรงงานน้ำมันแถวเนี้ย
แม็กซ่อนอย่างเก่งอ่ะเฮีย ซ่อนเก่งเกิน หาไม่เจอ บนเขาเหรอ ต้องดูครับต้องดู กูผมหาผมว่าน่าจะง่ายกว่า ที่เราแบบมาขี่หาอย่างเงี้ย ผมว่าปูผมหาเลยอ่ะ
เวทีเต็มเลย
เวทีไหนพี่
ย้อนกลับแทบไม่ทันเวทีบนเนี่ยที่เราตีกับเป๊ปอะจำได้ปะใช่
ที่ประมูลหน่อยพี่
เลขอะไรครับ6007เหรอ
เดี๋ยวอีเดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวอีโวไปเชิญ
มานี่เลย มาตรงเขาเลย ครบเลยอ่ะยูเทิร์นแทบไม่ทันเมื่อกี้เนี่ย
5026ใช่ไหมพี่
หรือว่าตรง
5026
โอเคครับโอเคครับ เอาล่ะ สวัสดีน้องนายครับมา ดีตึงหรือบูมดีครับดีครับดีครับ เองนี่สุดยอดแห่งความกวนตีนเลยนะน้องนายกูชอบเองว่ะ เองอยู่กวนตีนพี่เป็นนานแล้วน้อง มา ตีกันต่อ แผนการปิดประตูรั้วตีหมาครับผม
ไม่ได้นะทุกคันเลย
ล้อม
ไม่เดี๋ยวเราเดินลงไป
ผมมาครับเลือดครับพี่กำลังไปครับพี่
จะอุ้มได้พี่
เราผ่านหน้าเวทีแม่จะได้ไปใกล้หน่อย
ไม่เหมือนมันเห็นเราเลย
อย่าผ่านไม่ผ่าน
อย่าโผล่ขับรถลงเขาหน่อยขับรถลงไป
มันกำลัง
ไปข้างหน้าเลยไป
เล่นเลย
เข้า
เลยเข้าเลยเข้าเลยเลยจมเลยจมเลยข้างหน้าเลย
ไปแล้วครับเริ่มปฏิบัติการตีหมาครับปิดประตูตีหมาครับจังหวะนี้ฮะ
ลงเลยค่ะลงเลย
โอ้โห
เข้าเลยเข้าเลย
ลงเลยค่ะลงเลยลงเลยลงเลย
ตัวหลังตัวหลังตัวหลังแท็กอ่ะ
เร็วๆก่อนที่มันจะขึ้นรถค่ะก่อนที่มันจะขึ้นรถ
รถมันดี้บัมรถมันดี้
มันอยู่ข้างเนี่ย
เอาล่ะ
ไปไหม
หน้าเวที
นะชุบมันนะชุบมันนะ
ข้างหลังเวทีมันมีสองสามตัวนะพี่อย่าลุมนะอย่าลุมอย่าลุม
หน้าเวทีนะ
ข้างหลังเพียบข้างหลังเพียบมาข้างหลัง
เอาล่ะครับจังหวะนี้มีประตูตีหมาแล้วเข้ามาแล้วจังหวะนี้กูโดนขี้แน่ๆแล้วกูโดนขี้หรือเปล่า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 แล้วปั๊มยานี่หน่องเปียบยานี่หน่อยไม่ใช่นี่หน่อง โอ้โหแล้วยังไงโอ้แล้วไปแล้วแทงใครไม่รู้แล้วแทง เออ กูไม่โดน แล้วยังไงแล้วยังไงอ่ะ เราหลบ อุ้ย แล้วยังไง อะไรอะไรยังไงอะไรยังไงกูงงไปหมดแล้วภาพค้าง สวย อุ้ยไอสัตว์
เพื่อนค่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหกูยังไม่ได้แทงใครเลยนี่
ตำรวจหมอครบนะ
เออ แล้วแทง แล้วแทง แล้วแทง
เล่น
โอ้แล้วกูตาย โอเอสโว้ย โอ้โหไม่โคตรจะหน่วง เออ ยังไม่ได้ลำใครเลย เออสวยครับสวยนี่สวยสวยสวยกูได้เล่นอีกแล้ว กูตายทุกไฟเลยนี่ ตายทุกไฟเลยนี่ อุ้ยสวยสวยสวยน่าจะหมดน่าจะหมดนี่น่าจะหมด ก็มาดิเอามาแรงดิเอามาแรงดิเออดิกูจะเอาอยู่นี่อะน้อง ตายอีกแล้วกูตายอีกแล้วกูตายอีกแล้ว
พี่โมเฉิดพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปช่วยแค่นั้นแหละ เอ้า รอเลือดขึ้นรอเลือดขึ้น โอ้ยตายเฮ้ย เพื่อนกูอยู่ไหน ไอ้สัสเพื่อนกูอยู่ไหน เพื่อนกูอยู่ไหนแล้วกูอีโมเพื่อนโอ้โหแม่งเอ้ย what the fuck เกาะกูก็หมดอุ้ยนาบี สวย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  โอ้แล้วกูไปลำโดนเพื่อนฮัลโหลชิบหาย มีใครชุบไหมเนี่ย เฮ้ยลุมแทงหน่อยเออสวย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  สวยชุบเพื่อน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 
ชุบเพื่อนให้หน่อยชุบเพื่อนให้หน่อย ใครไม่มีศพชุบเพื่อนให้หน่อย
เย็ดเค
ขึ้นมา
แล้วกูไปลำไข่วะน่ะกูแทงซะ แทงซะยับจ้ะ วิ่งดีๆ ที่อะไรวะ โอ้แล้วกูไปลำเพื่อนโอ้โห อุตส่าห์เข้ามาช่วยแล้วน่ะ โอ้ยขอบคุณครับพี่ โอ้ยขอโทษครับเต็มท้องเลย ปิดประตูตีหมาครับโครงการสำเร็จครับผม จังหวะดี
ผมไปด้วยพี่ผมไม่มีรถ
ได้ครับ ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ และแล้ว
เอ้ยใครก็ได้มารับนาเดียหน่อย
ใครที่ไม่ได้อุ้มไปเซตไหนครับ
บนไหม
ก็ได้
เมืองบนใช่ไหมพี่
บนดีกว่าเดี๋ยวไอ้พวกนี้ไปเที่ยวด้วย
เอามันไปรวมนู่นแหละ
มีพวกเราโดน อุ้มแล้ววิ่งอยู่กันอ่ะบนเขาอ่ะ
เหรอ
ที่พวกมันเหรอเนี่ยบนเขา
ไปเช็คขับไปเช็คเลย
หมอหมอ
เราบางคนอุ้ม
นาเดียกลับไม่ได้อ่ะไม่มีใครมารับ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงลูกพยายามเอารถอยู่หมอมันอยู่
นาเดีย
นาเดียอยู่ท่ามกลางมันเลยแล้วน่ะ
มันโดนอุ้มกันหมดเลยเหรอ
คู่เราอ่ะใคร
เยอะจัดโดนอุ้มเยอะจัด
แต่มันเยอะ
อยู่กับพี่ก็สอง
นาเดีย
พี่ก็สอง
ใช่อยู่กับพี่สมกก็สอง
ตรงนั้นมีหมอป่ะนาเดียตรงนั้นมีหมอ
ไม่มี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 
ฝั่งเรา
อยู่กับผมสี่
ไม่ใครอุ้มอยู่พี่ลองกดวอลค้างอ่ะใครอุ้มอยู่กดวอลค้างเลยพี่ หลายคนนะหลายคนนะเนี่ย
กดค้างไว้เลยกดค้างไว้
เผาเลยอุ้มเยอะใช่ไหม
เผารถให้หน่อยดีเผารถให้หน่อย
ราดน้ำมันราดน้ำมัน
20อ่ะ
อุ้มกันทุกคนนะ
เผารถให้หน่อยค่ะ
เยอะพอรถมันเหลือตรงนี้ประมาณ10 กว่าคัน
นาเดียมันไม่หลุด
ใช่ไหม
มันไม่หลุดใช่ไหม
แล้วไปแล้วไม่มีรถหลุดแต่คืออยากให้เผา นี่หลุดคันนึงนี่ไง
โอ้ GTB
ไม่เอาไม่เอาปล่อย
เอาไปเลยพี่เอาไปเลยให้มันไม่ต้องขับไม่ต้องใช้รถเอาไปเลย
ดีกว่าไม่มีขับดีกว่าเดินเนี่ย
ตัวนี้ครับ
มีตรงเนี้ย10
เผารถให้หน่อยเผาไม่เป็น
ระวังระวังโดนระเบิดระวังโดนระเบิด
แกราดน้ำมันให้นะ
มันมาราดน้ำมันให้เนี่ย
ไม่ติดเลยน้ำมันไม่ติดน้ำมันไม่ติดอะไรไม่รู้
เดี๋ยวให้มันลามไปหา
มันระเบิดไหมนะ
ตีเซตอีก2 คันพี่อีก2 คัน
ไหนอะ
เหมือนจะไม่ระเบิดอ่ะ
แอร์คันขาว2 3
พี่โมพี่โม
ฟูเรียระเบิดฟูเรียระเบิดรอ
ครับ
รถพี่ว่างอยู่เปล่า
ไม่ว่างไม่ว่างทำไม
รถใครว่างมั่งพาไปพาวหน่อย
ผมอะอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงเขื่อน
ฟูเรียเราฟูเรีย
เรียจะระเบิดแล้ว
เอาอะไรวะนี่
ถ่ายรูปแป๊บ ไม่รู้กูบ้าไปก่อน กูตายเยอะกัน
ถ้าเบอร์อะไรเดี๋ยวผมส่งโลให้
หมดเวลาตอนไหนนะหมดเวลาตอนไหนนะ
ถึง40 35ถึง40ครับ
35 40
เดี๋ยวเขาก็บอกเดี๋ยวเขา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าแดงเขาบอกค่ะถ้าไม่บอกก็คือช่วยไม่ได้นะ
พี่จะมก2 โลให้หน่อยพี่